โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการรับหมวกนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่ามันมีหมวกตรงนี้ด้วยเนาะรวมถึงผมด้วยนะครับอ่าซึ่งผมก็เพิ่งจะรู้นะครับหลังจากที่เห็นคลิปของต่างชาติมานะคืออันนี้ผมก็ต้องบอกทุกคนนะว่าผมไม่ได้รู้เองนะครับผมก็ไปดูคลิปของต่างชาติมาอีกทีนึงเนาะซึ่งผมก็ยังไม่เห็นช่องไทยช่องไหนที่ทำคลิปแนะนำในส่วนนี้เลยนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเนาะเพื่อแบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้กันด้วยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมันจะมีหมวกอะไรบ้างนะครับแล้วก็มันสามารถได้มาจากไหนยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คนสามารถเติมได้ทั้งใน ไลน์ และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง สิบ เดือนถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวิธีการจะได้หมวกสี่หมวกให้เรากดเข้ามาที่รายละเอียดของตัวละครของเราเนาะกดเข้ามาที่กระเป๋าก็ได้นะครับจากนั้นให้เข้ามาที่เครื่องแต่งกายนะครับผมแล้วก็ให้เข้ามาที่รูปหัวตรงนี้นะครับอ่าพอเราเข้ามาแล้วให้เลือกที่คำว่าผมนะครับแล้วทีนี้นะครับผมตามปกติเนาะพวกเครื่องประดับหัวเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับแบบของฟรีอะไรเงี้ยส่วนพวกของที่มันล็อกไว้อ่ะเออส่วนใหญ่เราก็จะได้จากกาชานะครับซึ่งมันก็จะล็อกไว้อยู่แบบเนี้ยแล้วก็มีอยู่แค่นี้นะครับอ่าแต่ว่าหมวกที่ผมจะพาทุกคนมาดูเนี่ยก็คือมันจะไม่มีในพวกนี้นะครับอ่าแต่ทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้หมวกพวกนั้นเนาะก็คือให้เราเข้ามาตรงคำว่า preset นะครับอ่านี่นะครับพอเราเข้ามา preset ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนมาที่แถวแรกนะครับผมอันนี้คือแถวแรกเนาะให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับประดับหัวตรงนี้เนาะอ่าซึ่งหมวกอันแรกนะครับผมก็จะอยู่ที่ preset อันที่สองนะครับเรากดเข้ามาจะสังเกตว่ามันจะมีหมวกตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับผมคือตามปกติเนี่ยเวลาเราเลือก preset อันอื่นอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะกำหนดทรงผมเองอะไรแบบนี้จะสังเกตว่ามันจะไม่มีหมวกโผล่ขึ้นมาเลยเนาะแต่ถ้าเราเข้ามา preset อันนี้แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับผมอ่ะมันจะมีหมวกโผล่ขึ้นมาเห็นไหมเออนี่นะครับเป็นเหมือนจุดลับๆเนาะที่แบบหลายๆคนอ่ะไม่รู้เนาะคือผมก็ไม่รู้อ่ะถ้าไม่ได้ไปดูคลิปของต่างชาติมาผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีแฟชั่นหมวกตรงนี้ให้เราได้แบบเอามาใส่ฟรีๆด้วยเนาะเอออันนี้คืออันแรกนะครับผมซึ่งหมวกตัวนี้เนี่ยเออเราไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะทุกคนแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนสีผมได้ตามปกติเนาะโอเคอันนี้ก็คือหมวกอันแรกนะครับทีนี้หมวกอันที่สองนะครับผมก็จะยังอยู่ในแถวแรกเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าจะอยู่อันสุดท้ายนะครับผมก็เลือกอันสุดท้ายตรงนี้นะ preset สุดท้ายนะครับปึ๊บเข้ามานะครับนี่มันจะมีหมวกสีดำนะครับนี่เห็นไหมเท่นะครับผมเท่แต่ว่าเราจะใช้คู่กับทรงผมนี้ได้เท่านั้นเนาะอันนี้มันเป็นแบบ preset ที่เขากำหนดมาให้อยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนทรงผมได้นะเออหรือว่าเปลี่ยนได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเปลี่ยนดูเพียงแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะแบบเปลี่ยนไม่ได้นะเออมันน่าจะเป็น preset ของมันมาอยู่แล้วนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้หมวกนี้ก็ลองมาปรับแต่งสีผมดูเนาะเอาสีที่เราชอบนะครับโอเคอันนี้ก็คือหมวกอันที่สองนะครับผมทีนี้เราไปดูหมวกอันที่สามกันดีกว่านะครับหมวกอันที่สามเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับผมหมวกอันที่สามจะอยู่อันแรกของแถวรองสุดท้ายเนาะก็คือตรงนี้นะครับเลือกเข้ามานะครับนี่ก็จะเป็นผมสั้นแบบนี้นะแล้วก็จะมีหมวกอันนี้นะครับที่ ก็จะคล้ายๆกับหมวกแรกเนาะแต่ว่ามันก็จะเข้ากับทรงผมนี้มากกว่านะครับอันนี้ก็ลองปรับดูนะครับอ่ะอันนี้เป็นสีขาวนะลองใช้เป็นสีขาวแบบสีผมยอดนิยมเนาะที่หลายๆคนชอบใช้กันนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ลองเอาไปแต่งดูเนาะถ้าเกิดว่าชอบทรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมก็จะยังอยู่ในแถวเดียวกันเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าจะอยู่อันรองสุดท้ายเนาะก็คือตรงนี้นะครับนี่คือทรงเนี้ยผมชอบมากเลยนะรู้สึกว่ามันจะเข้ากับตัวละครผมนะฮะแล้วก็ใส่หมวกนะครับนี่เห็นไหมคือมันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งคือแบบหมวกมันเปลี่ยนสีไม่ได้เนาะถ้ามันเปลี่ยนสีหมวกได้ด้วยเนี่ยคือแบบจะดีมากเลยนะแต่เปลี่ยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เปลี่ยนแค่สีผมเอาก็พอเนาะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับหมวกทั้งสี่แบบเนาะที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้ามาเช็คใน preset อะไรแบบเนี้ยก็คือแทบจะไม่รู้เลยนะว่ามันจะมีหมวกพวกนี้ให้เราด้วยนะครับซึ่งถ้าเราอยากได้เนี่ยเราก็มาแต่งแล้วก็เปลี่ยนได้เลยเนาะโดยค่าเปลี่ยนเนี่ยก็จะใช้หนึ่งร้อยเพชรดำเหมือนที่เราแบบแต่งตัวละครปกติเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมใครที่ชอบความแตกต่างนะครับแบบว่าไม่ชอบอ่าทรงผมซ้ำๆกับคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะเออก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะมาสั้นๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ